รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมพาเพลินโดยสายการบินแอร์เอเชีย ใคร ๆ ก็บินได้ บริษัทขนส่ง จำกัด การทางพิเศษแห่งประเทศไทย มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี อีซูซุดีแมคซ์ วีครอส ซูเปอร์เดย์ไลท์ พานาโซนิค
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพลินพรมแดนที่ไม่เคยไปก็จะได้เห็นที่ไม่เคยเห็นก็จะได้ไปวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปพบกับประเทศญี่ปุ่น เย้ เพลินพรมแดน เพลินพรมแดน ที่ไม่เคยไป ก็จะได้เห็น ไม่เคยไปก็จะได้เห็นไม่เคยเห็นก็จะได้ไปอะเฮ้ยอะเฮ้ย
ใหม่ Isuzu D-Max Super Daylight
ทำไมปิกอัพต้องอีซูซุดีแม็กซ์ไปดูกัน อู้ใช้น้ำมันติ๊ดเดียว อืม จิกทุกโค้ง ทนทาน ผู้ใช้จริงยืนยันเฮ้ยปิกอัพต้อง
มันไม่ใช่ของใครคนเดียวโลกนี้ไม่ใช่ของใครคนเดียวคนเดียวคนเดียว
ท่านผู้ชมครับเราเดินทางมาถึงที่สนามบินนาริตะนี้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็รอดปลอดภัย happy สวีวีวีนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ารอบๆสนามบินที่นี่มีอะไรที่จะให้เราเยี่ยมชมกันบ้างเชิญเลยครับ
ดนตรีบันเพลินจะเดินจะเต้นก็ตามสบาย
ทิงทิง Welcome to Japan ยินดีต้อนรับครับ
เกลียดเบียดมันเกลียดชังทำลาย
หลายคนคงจะทราบดีบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าสัญลักษณ์ตรงนี้สำหรับคนที่พิการทางสายตาเดินตามทางมาเรื่อยๆนะครับมีจุดๆตรงนี้หมายความว่าหยุดแล้วก็เป็นเรื่องของ information สามารถที่จะเดินซ้ายเดินขวาเดินหน้าเดินหลังได้ครับจะได้รู้ว่าเส้นทางที่จะเดินทางไปไปยังไงจะได้รอดปลอดภัย
มันไม่ใช่ของใครคนเดียวโลกนี้ไม่ใช่ของใครคนเดียวคนเดียวคนเดียว ในความเป็นจริงโลกมีทั้งดินและ
ท่านผู้ชมครับเดินทางมาถึงหน้าวัดอาซากุสะนะครับฝนก็ตกลงมาปรอยๆก็กำลังน่ารักน่ารักไม่ได้ลำบากยากเข็นนะครับผมก็เลยต้องใส่หมวกสักหน่อยนึงนะฮะอ่าใส่หมวกหน่อยนึง นะครับ นี่เลยใส่หมวกหน่อยนึงแต่ว่าด้านหลังนะครับเป็นร้าน Tax Free ครับ Tax Free ดูดีๆนะครับ จะมีภาษาไทยอยู่ด้วยครับ ไปดูภาษาไทย ปากกาลบได้ ไปลุยวัดกันครับไปเที่ยวกัน และแล้วเราก็เดินทางมาถึงหน้าวัดอาซากุสะนี่เป็นวัดเก่าแก่ที่สุดอันหนึ่งของโตเกียวนะครับแล้วก็ผู้คนก็จะหลั่งไหลกันมาทุกสารทิศทีเดียวมาสักการะเจ้าแม่กวนอิมที่เป็นทองสำริดตัวเล็กแค่ประมาณ ห้าจุดห้า เซนติเมตรเท่านั้นเองและที่เป็นจุดจุดหนึ่งที่ผู้คน ชอบมาถ่ายรูปกันนะครับนั่นก็คือโคมไฟยักษ์ที่มีความสูงถึง สี่จุดห้า เมตรใหญ่เป็นสัญลักษณ์ของวัดอาซากุสะแห่งนี้ครับ ไปชมกันเลยไปเที่ยวกันเย้
ดูแลรักษาเยียวยาโลกนี้เพื่อคนรุ่นหลัง ได้ไหม
ท่านผู้ชมครับนี่คือประตูนินเทนมอนนะครับซึ่งก็เป็นประตูที่สร้างมาตั้งแต่ปีพศหนึ่งพันหกร้อยสิบแปดเลยทีเดียวแล้วก็สร้างเพื่อที่ให้โชกุนนะครับแวะมาสักการะที่วัดนี้เป็นโชกุนโทกุยาวะครับ ท่านผู้ชมครับทุกคนที่เดินทางมาที่วัดนี้ก่อนที่จะเข้าไปสักการะก็จะต้องมีการชำระร่างกายเพื่อให้เกิดความเรียกว่าเป็นสิริมงคลแล้วก็ชำระจิตใจให้งดงามบริสุทธิ์ผุดผ่องโดยการล้างมือล้างไม้ล้างหน้าล้างตาใครใครดื่มดื่มใครใครล้างล้างมาเลยครับเข้าไปก่อนครับ ไปเลย
จะขุดจะเจาะจะกอจะกลบก็ไม่เป็นไร แต่อย่ามากดมาเกลียดเบียดมันเกลียดชังทำลาย
ดื่มเพื่อเป็นสิริมงคลครับ
รู้จะอยู่ดูโลกใบนี้อีกนานเท่าไหร
และตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ทุกคนเดินทางมาถึงหลายๆคนก็ต้องมาอธิษฐานแล้วก็ขอให้เราโชคดีนะครับโดยการที่ ส่งเศษสตังค์นะฮะเศษเหรียญอธิษฐานก่อนแล้วก็ส่งมาตุ้ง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 ลงมาตรงนี้นะฮะ ตรงนู้นว่าใหญ่แล้วนะครับแต่ว่าตรงนี้ใหญ่ที่สุดเลยนะครับอ้าวผมมีเศษสตังค์แล้วก็ขออธิษฐานก่อนนะครับ
โลกมีทั้งดินและน้ำลมไฟ ก็มีทั้งดีไม่ดี
เรียบร้อย อธิษฐานแล้วครับ
มาแชร์ในความจริงใจแล้วเราจะกลัวอะไร แต่สิ่งดีๆในโลกนี้เราอย่าไปทำลาย